สวัสดีชาวกระเซ่ทุกคนครับผมวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PEDDYREACT ครับผม สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยนะฮะก็ เป็นคลิปที่ทุกคนเลยนะครับเยอะมากเลยครับต้องการที่จะให้ผมเนี่ยไป reaction นะครับก็คือคลิปเต้นหน้าตึกนั่นเองครับผมก็เลย หรือว่าเราอาจจะต้องลัดคิวคลิปเต้นหน้าตึกเพราะว่าเสียงล่ำเสียงลือว่าความฮาเนี่ยสูงมากนะครับผม ยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผมคลิปเต้นหน้าตึกครับต้องขอบคุณคุณ เพียวซับไทยด้วยนะครับผม ที่ทำซับให้เราได้ดูนะครับผม ชมกันเลยครับ ส่วนแล้วก็ไม่บอกมาครับที่แล้ว อ๋อมีบทลงโทษ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในวันนี้
촬영한 건가요?
<laughs> แกล้งตกใจอ่ะ
정말 전혀 몰랐어요. 생일인데.
คนนี้นี่เขาว่าตลกจริงๆเนาะเฮียแจ็คเนี่ยนะ
오늘 왜 왔어요?
บอลน้องยุกเหรอ
저 몰랐어요. 무슨 상황인지. 몇 명이 없었지.
โอ้น้องแบมหน้าละอ่อนมาก อุ้ยน่ารักมากเลยนะ
너무 바쁘니까 이렇게 많은 스케줄, 다른 스케줄 있었잖아요.
그냥
멤버한테 설명해 주세요.
형돈이 형이 너한테 하는 거랑 비슷하게 하네?
아니, 뭔 소리야? 아니야.
<laughs> โอ้ดูหน้าพี่จินยองแบบจริงจังมาก
형제한테, 나한테 하지 않아. 형제한테.
그래서 특집에서 게임하고
เราแพ้เพราะยกยอม แพ้อะไรเทปฉลองครบรอบ5 ปี หน้าตึก JYP แล้วทำแบบนี้ <laughs>
혹시 지금 노래 있어요? 아니, 엄청
ทำหน้าให้น่าเกลียดตอนเต้น
하면서 춤을 춰야 돼, 웃기게. 그러니까 진짜 말도 안 되게. 못생긴 춤, 못생긴 춤, 못생긴 춤.
โอ้การแต่งตัวแต่ละคนนี่คือแบบว่า unique มากนะ สไตล์ชัดชัด ดูเด็ แต่เป็นแบบ feel แบบคุณหนูนะ เป็นลูกคุณหนูแบบแนวแนวเป็นลูกคุณหนูตามสไตล์ของตัวเอง พี่เจบีน่ารักมาก
일단 자기 자신을 내려놔야 돼. 진짜. 그리고 일단 저거 춤.
โหโคตรน่ารักเลยเนาะ อุ้ยไม่ค่อยเห็นเขาผมดำแบบนี้มาสักพักแล้วเหมือนกันนะว่ามา ก็ผมดำน้องเขาก็ดูแบบเข้มๆไปอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> โอ้ตอนช็อตหงายตัวออกมานี่คือแบบ คือที่สุดแล้วอ่ะ
그냥 하고 혼자 하면 되는 거 아니야?
너 그럴 거야?
<laughs>
윤겸이 막내잖아. 네가 졌지만 형들 이렇게 책임해줄게. 오케이? 그럼 재범 형이 3분 동안 추기로. 재범 형! 재범 형!
좀 많이 무리야.
ไม่ยอมทำคนเดียว
무리인 것 같고.
โอ้คิดสภาพถ้าเกิดว่าหัวหน้าเต้นคนเดียวนี่คือแบบว่า
내 생각엔 주간 아이돌에서 또 잭슨이 또 활약해주고 있으니까 잭슨이 한번
<laughs>
조심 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 조심해요.
เอาแล้วหาพวกหาพวกแล้ว
그래. 아, 여기서 7명 다 같이 하자.
โอ้น้อง
노래 우리 제일 짧은 노래 뭐 있지?
โอเคเลือกเพลง
박진영 PD님의 날 떠나지 마 할까?
<laughs>
떠나지 마라. 약간.
자, 한번 들어볼게.
4 นาที เมื่อยหน้าแทนเลยอะต้องทำเพราะเขาต้องทำหน้าน่าเกลียดใช่ไหมโอ้เราก็เมื่อยเหมือนกันยิ้มจนเมื่อยเลย เพลงเออ๋อเพลงเขาเอง
리믹스로? 리믹스 왠지 길 것 같은데.
เฮ้ยทำไมแบบพี่ หัวหน้าเขาดูแบบเด็กมากเลยเนาะแต่เขาดูอย่างนี้เขาดูแบบเด็กมากๆอ่ะ ดูเป็นเด็กน้อยกันมากเลยแต่ละคนอ่ะ <laughs> ชอบตอนสาธิต <laughs>
아, 잠깐만. 우리 일단 생각 다시 하자. 아, 생각 한번 하자. 우리 2년 반 동안 이렇게 힘들게 키웠던 그 팬덤이 이제 생각해보자. 이게 맞는지 안 맞는지 한 번 더 생각.
근데 이거 하면 딱 그림 나오는데?
딱 멋있게 들어보자.
한번 들어보자.
아! 이거 할 수 없어. 나 생각났어.
이거 세트나?
그냥 그 파트 부르는 사람이
อ่า <laughs>
그럼 나도 좋아.
คนร้องเยอะก็คือซวยเลยอ่ะ
하지 마 하자.
A 아니면 A
그래? 벌써 하자.
A 하자. A 3분.
파트 맞지? 파트. 파트. 자, 파트대로.
아, 그 파트대로 하자고?
파트대로 괜찮은데?
야,
너무 파트 분배가 형이 너무 없잖아.
가위바위보 형이 너무 안 나오잖아. 가위바위보 김유겸이 졌는데 왜 내가 더 많이?
<laughs> โอ้ยน้องยูโคตรหล่อเลย หล่อมากใส่หมวกเลยยิ่งหล่อเพราะแบบมันเห็นเครื่องหน้าชัดเจนนะแบบว่าตาเป็นตาจมูกเป็นจมูกอะไรเงี้ย
더 이상 이겼어.
근데 이거 파트야? 그럼 만약에 A 하면 저 A 하고 그냥 마지막 It's not working 그 부분 다 같이 한 거야?
โอ้พี่มาร์คพูดแบบจริงจังนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอะเนี่ย เพราะปกติได้เห็นนะพี่เขาแบบว่าเงียบๆอะ
근데 형이 verse 들었어.
다시.
ชอบลักษณะการแบบ reaction คนอื่นของเฮียแจ็คอะ เขาดูมี sense ของความ comedy อะไม่ว่าเขาทำอะไรอะ มันดูน่ารักมันดูน่ามองมันดูแบบมันดูยิ้มไปหมดอะ energy เขาที่เขาปล่อยมาให้เรา มันแบบมันโคตรดีเลยเนอะทุกคนเลยอะพอรวมกันอะ
맛보기.
<laughs> นี่คนจัดแจง <laughs> แล้วทำหน้าด้วยอะ เอาทำแบบธรรมดาทำแบบธรรมดา <laughs> โอ้ยเมื่อย <laughs> สงสารอ่ะ สงสารเฮียมาก โอ้ย
아니면 어차피 파트하는 사람이 가운데 있을 거 아니야.
เลยแจ็คเขายังหลุดอ่ะเมื่อกี้ โอ้ยเมื่อย โอ้ย อ่านไม่ทันเลย
이제부터 다 같이
<laughs> โอ้ย
우리 제가 이거 하기 전에 먼저 시청자 여러분한테 사과할 필요가 있어. 이게 눈 아플 수도 있으니까 그냥 먼저 죄송하다고 한번
다른 거
먼저
그냥 리더님께서 대표.
우리 대표로 한번 사과하겠습니다.
โอเค
이런 모습 좀 이해해달라.
네, 자, 여러분, 여러분들은 지금 주간 아이돌 5주년 특집을 시청하고 계십니다. 저희는 got7이라고 하고요. 저희는 벌칙 때문에
ดวงตาของทุกคนอาจจะ
여러분들의 눈을 조금 많이 피곤하게 할 것 같은데
เจ็บปวดได้
공격하겠습니다.
โอ้
스트레스 받을 수도 있으니까 정말 정말 이해해 줬으면 좋겠습니다.
네. 혹시 핸드폰으로 너무 보시고 계시다면 핸드폰 던질 수도 있으니까 주의하시 고.
โอ้ไม่เขาน่ารักกันจะตายไม่ต้องขอโทษเลยครับชอบครับสนุกดี <laughs> พูดกับพ่อแม่ว่ะ
부모님까지 얘기해.
<laughs>
부모님까지. 엄마 중국에서 한국 TV 잘 안 봐.
เอาแล้วพูดด้วย
我在努力的工作。
무슨 말이야?
나 열심히 일하고 있는 거야.
<laughs>
我在努力工作，我会做的最好。我们 GOT7 会最好最棒的。
무슨 말이야?
谢谢谢谢。
무슨 말이야?
우리 GOT7 잘할 거라고 믿으라고.
자, 하나, 둘, 셋,
ไปติ
진짜 해요.
첫 파트야.
<laughs> ชีวิตของคนหล่อทุกคนกำลังจะจบสิ้น โอ้ดูดีน่ารักมากเลยละอ่อนมาก เราหายไปไหนเนาะหมายถึงเราเองเนี่ยหายไปไหนทำไมไม่ดูเขาตั้งแต่ตอนนั้น คงแบบ โอ้ตั้งแต่ Why So Lonely อ่ะ เวทีที่จะสร้างประวัติศาสตร์ โอ้ย อิจฉาคนพวกนี้ที่ได้ดูว่าโอ้ โอ้ย เป็นเราเราก็อยากไปอ่ะ โอ้ยอยากไปอ่ะถ้าเกิดเราได้เห็นเขานะแล้วเขาทำหลุดๆอ่ะ
오케이.
<laughs> ชอบการปลุกใจ
오늘부터 우리는 지하 3층을 벗어나
띠띠빵빵을 타고 샤샤샤
여행 도착! 다소 굉장히 좀 충격적인
ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก
마음의 준비를 좀
โปรดเตรียมใจไว้ให้ดีอย่าทิ้งพวกเราไปไหน
마음 준비 됐어요.
โอ้
안녕하세요.
야 진짜 다 내려가.
한 방에 가자.
한 방이야.
안녕하세요.
진짜 다 내려가야 돼. 야 진짜 다 내려가.
한 방에 가자.
한 방이야.
안 내면 진 거 가위바위보. 다시 다시 안 내면 진 거 가위바위보.
คนแรก <laughs> เออ แล้วเขายังหลุดน่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นพระเอกแบบนี้เลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเขาทำตัวอย่างนี้เขายังหลุดอ่ะ เออดูดิ แต่ละคน โซโล่ โอ้ โอ้ลาดอฟฟิกแฟก โหแล้วดูดิ ได้ดูสดๆนะคนแถวนั้นน่ะ โอ้ โอ้โห the best ว่ะ โคตรน่ารัก ดูดิทำน่าเกลียดยังน่ารักเลยอ่ะ โอ้สงสารเฮียมาร์กอ่ะโอ้ดูหัวหน้าดิยังหลุดอ่ะ โอเค โอ้นี่เฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยเก่งนะ มันไม่ใช่ท่าธรรมดาด้วยนะ หน้าพี่บีเมื่อกี้ มี duet ด้วย โอ้โหโคตรขำพระเอกเลย โคตรหนัก หนักมากทุกคน โอ้โห กวนตีนมากแต่ละคน ดูดิเขายังแบบดื้ออ่ะแบบดื้อมากอ่ะ แล้วเขาโคตรกวนประสาทอ่ะท่าแต่ละคนอ่ะ ดูดิ ไม่คิดเลยอ่ะ ไม่คิดเลยอ่ะ พระเอกอ่ะ พระเอกไปได้ถึงขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่า เขาออกสักซิงเกิลหนึ่งเนอะ แล้วก็ทำแบบนี้นะ โอ้โหผมว่ามันจะเป็นอะไรที่โคตรจะแบบตาตึงอ่ะ โอ้ น่ารักมาก เออ ดูรู้สึกรักเขาจริงอ่ะ โคตรรักเลยอ่ะ ตลกมาก ตอนแรกผมยังช็อกอยู่ตอนที่เขาเริ่มเต้นนั่นคิดว่าเป็นภาพที่แบบว่ามาแล้ว replay อะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงแล้วคือมันแบบ มันคืออันนั้นเลย ที่เราตอนแรกเขานอยออกกันใช่ไหม แล้วก็โอเค คิดว่าแบบเหมือนเขาจะมาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วค่อยๆเริ่มอะไรเงี้ย ก็เลยอ้าวมาแล้วเหรออะไรเงี้ยครับ โอ้สนุกมากจริง เทปนี้ เต้นหน้าตึกเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นตำนานได้ โคตรฮาฮาจริง ตลกมาก ยิ้มจนปวดแก้มไปหมดเลย อ๋อ โอเคครับสำหรับ ยังไงอ้อแล้วก็ มีเรื่องที่จะบอกนะครับผม ก็คือว่า ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณ แบบ พี่ๆน้องน้องอากาเซ่ทุกคนมากเลยครับที่ตัดคลิปนะครับผมแล้วก็เอาไปลงในโซเชียลมีเดียทางช่องทางของตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบ อุตส่าห์แชร์ให้ด้วยความจริงเข้ามาดูผมก็ดีใจมากแล้วครับผมเข้ามาคอมเมนต์ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับผมนี่ยังแบบโหช่วยแชร์ให้อีกนะผมก็คิดว่ามีความรู้สึกว่าเออเราเองแบบยังมี เขาเรียกว่าไงล่ะ มีค่าที่จะ ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีอะไรเงี้ยเราเข้ามาดูคลายเครียดอะไรเงี้ยสนุกสนุกได้อะไรเงี้ยแค่นั้นผมก็แบบรู้สึกดีมากๆแล้วนี่ยังแบบว่าโอ้โหอุตส่าห์แบบตัดแล้วก็แบบใส่ชื่อของช่องแล้วก็เอาไปแชร์ให้อีกตามโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือทางYouTube หรือว่า IG อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับผม นะฮะก็ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆ นี้ไว้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ก็ฝากเข้ามาชมนะครับ กดไลค์นะครับผมกดแชร์ก็ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสะดวกนะครับ กด subscribe ด้วยก็ได้ ถ้าเกิดสะดวกนะครับ ไม่เป็นไรเลยครับผม ก็ยังไงเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับผม แล้วก็ผมจะมี คอนเทนต์อะไรมา reaction กันอีกนะครับ Dance Practice เนี่ย EP 2 ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกนะเยอะแยะเลยOur Loop ใช่ไหม เป็น Japan Concert ใช่ป่ะครับ 2019 ก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมเดี๋ยวก็จะพยายามหาเรียงมาให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าเอ๊ะอันไหนแบบว่าคนแบบอยากดูเยอะมากๆนะครับ รวมถึงส่งการบ้านด้วยที่เราทำไม่เสร็จแต่ใกล้เสร็จแล้วคิดว่าเหลืออีกประมาณ 1 เทปหรือ 2 เทปก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมครับ แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะค่อยๆทยอยตอบนะครับ ตอนที่มีเวลาว่างนะครับผมแล้วก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับผมไม่ได้เป็นสิ่งมากเกินไปเลยครับ บางคนเนี่ยพี่ๆมาพิมพ์ไว้แบบว่า 4-5 คอมเมนต์ผมก็ตอบทุกอันนะครับผมนะฮะตอบทุกอันเลยครับผม พี่ๆคอมเมนต์ไว้ได้ ผมก็ตอบได้ครับ ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็ตอบได้ครับผม ยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้